แต่พิกัดวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ IKEA ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูของตกแต่งนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ในช่วงส่งท้ายปีกันนะคะ ว่า IKEA เนี่ยเขามีอะไรให้เราดูบ้าง แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ
เป็นแบบมองเวลาไม่เห็นอะตัวนี้เลย ห้องนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ตารางเมตร ตามแบบผนังเขาก็จะมีบอกรายละเอียดให้นะคะว่าเขาใช้สีอะไรเขาใช้พื้นอะไรเพื่อให้เราแบบไปซื้อวัสดุไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาตามนี้ได้
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เขามีของลดราคาด้วยนะคะ ที่เขาบอกว่าลดเยอะมาก
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอนแรกเราเดินมานึกว่าเป็นแบบต้นไม้ตกแต่ง เป็นต้นไม้จริง
ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็สามารถมาตามกันได้เลยค่ะ
เดินมาเจอของชิ้นแรกนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าชิ้นไหนลด คือเขาจะมีป้ายสีเหลืองแบบนี้นะคะ ก็คือเราต้องคอยสังเกตป้ายนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาเจอ ถ้าบ้านเป็นบ้านแบบผนังขาวหรือผนังดำก็คือตัวนี้จบเลย แล้วเขาก็มีรองบานก็คือเป็นสีอย่างเงี้ยให้เลือกด้วยนะคะ ก็มีสามสีเลยค่ะแล้วก็เดินกันมาที่จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ เราก็เลยเดี๋ยวเราจะเริ่มไล่เป็นห้องๆไปก่อน ตอนนี้เรามาสะดุดตาที่เก้าอี้ตัวนี้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะไม่ต้องรอแบบป้ายเหลืองก็ได้ เพราะว่าคนที่แบบสมัครเป็นสมาชิกอะค่ะ ก็คือจะได้ราคาที่ถูกมากเลยจริงๆ อันเนี้ยคือจาก หกพันเก้าร้อย เหลือ สี่พันเก้าร้อย ใช่ไหม แล้วคือสีเก้าอี้คือจบ คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย อันนี้เป็นเก้าอี้เขาเรียกว่าเป็นเก้าอี้กึ่งนั่งกึ่งยืนนะคะ ก็คือมีให้เลือกสองสีเลย อ๋อนี่ไงเขาบอกว่าช่วยให้ท่านั่งกระฉับกระเฉง แล้วก็ปรับปรุงลักษณะท่าทางของเราด้วย ฐานโค้งมนช่วยให้ขยับนั่งเอนหลังได้ แต่ว่าถ้ามามาที่นี่นะคะ ก็คือสินค้าหมดชั่วคราวนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ลองนั่งแล้วสบายสบายเลยเป็นเก้าอี้สำหรับนั่งทำงานว่าจะเป็นนั่งทำงานในบ้านก็ได้ หรือว่าสำหรับสายออฟฟิศนะคะ อ๋อเขาใช้ชื่อว่าเก้าอี้ประชุมจาก สองหกเก้าศูนย์ ก็คือถ้าราคาลดลงมาก็คือเหลือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้ายิ่งเป็นสมาชิกก็คือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่คือชอบ IKEA อย่างนึงคือเขาเลือกใช้สีแบบโทนสีที่มันถูกอะคือมันไม่ได้แบบว่าแดงเกินส้มเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือถ้าใครเป็นแบบมองเวลาไม่เห็นอะตัวนี้เลยเขาก็มีให้เลือกเยอะมากเลยเปิดดูข้างในสิ ตู้เสื้อผ้าพลาซ่าจับคู่เก็บเสื้อผ้าได้เยอะ อันนี้นะคะเป็นตู้เสื้อผ้าเขาอันนี้ได้ด้วยนะ เป็นตู้สูง เขาอันนี้สามารถคอสตอมตามเพิ่มความสูงได้ตามต้องการด้วย แล้วก็ข้อดีของการที่เรามาดูของที่ IKEA นะคะเหมือนเขาก็จะมีไอเดียมี reference ในการแต่งห้องให้ห้องนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ตารางเมตร อันนี้อยากให้ดูนิดนึงตามแบบผนังเขาก็จะมีบอกรายละเอียดให้นะคะว่าเขาใช้สีอะไรเขาใช้พื้นอะไรเพื่อให้เราแบบไปซื้อวัสดุไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาตามนี้ได้ แล้วก็อันนี้ที่สนใจมากๆ คือพอเป็น เจ็ดจุดสอง ตารางเมตร มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ขนาดเล็กเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบคอนโดหรือว่าพื้นที่บ้านขนาดเล็กนะคะ ชั้นตรงเนี้ยเขาใช้พื้นที่คุ้มมาก คือถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ของตู้เย็นขนาดใหญ่อะเราก็สามารถมาไว้ใต้นี้ได้ แล้วก็ตรงเนี้ยเขามีแบ่งชั้นคือปกติเราจะเห็นว่าไมโครเวฟเขาจะชอบไว้บนนี้ มันก็จะขวางตรงนี้หรือว่ามันก็จะกินพื้นที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็เลยเจาะเป็นไมโครเวฟไปเลย แล้วก็มีตู้เปิดให้ด้วย แล้วก็เขาก็จะมีดีไซน์แบบว่าไม่ได้เปิดแบบแค่แนวนอนฝั่งเดียวนะ เขาก็จะมีแบบว่าเป็นแนวตั้งด้วย มันก็เลยทำให้แบบว่าส่วนตรงเนี้ยดูไม่ได้แบน ไม่ได้ดูเป็นแบบเส้นเดียวกันขนาดนั้น แล้วก็ส่วนซิงค์ครัวตรงนี้ ถ้าเป็นคนที่อยู่หนึ่งคนหรือสองคนอะตรงเนี้ยมันโอเคมากๆเลย แล้วก็อันนี้เขามีแม้กระทั่งเครื่องดูดควันให้เลย แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ลดราคานะคะ คือรู้สึกว่าราคานี้ก็ก็คุ้มค่าในในที่เขาเอามาให้แล้ว แล้วก็ดูดีด้วยอะมันดูแบบกลืนไปหมดเลยเห็นไหม เขาก็จะมีชั้นจนถึงสูงสุดเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวติดผนังที่ก็ประหยัดพื้นที่เหมือนกัน บอกอีกทีนะคะ ตอนนี้เฟนอยู่ที่สาขาบางใหญ่นะคะ ก็เลยมีโซนนี้ แต่ว่าถ้าเป็นสาขาอื่นไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ คือเขามีหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นแบบของที่อยู่ในห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องน้ำสำนักงาน อันนี้จาน อันนี้ สี่สิบเก้า บาท แล้วสีน่ารักมาก เขาก็จะมีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เหยือกน้ำในราคา สี่สิบเก้า บาท เดี๋ยวจะให้ดูว่าตัววัสดุเป็นยังไงนะคะ ดูแข็งแรงค่ะ แข็งแรงเลย คือมันไม่ใช่พลาสติกขนาดนั้นที่แบบว่าบางที่เขาก็จะเป็นแบบตัวพลาสติกหลอกนะคะ แต่อันนี้เป็นวัสดุที่โอเคเลย แล้วก็จะมีนาฬิกาแขวนผนังนะคะ ที่เป็นสีขาวก็คือเหมาะสำหรับมินิมอล บ้านมินิมอลเลย ที่ IKEA เขาก็จะคัดตัววัสดุมาให้แบบอย่างดีแล้วนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้จริง ตอนแรกเราเดินมานึกว่าเป็นแบบต้นไม้ตกแต่งก็เลยแบบไม่ได้เข้ามาดูนะคะ เป็นต้นไม้จริงในราคา ห้าสิบเก้า บาท คือเราไม่คิดว่าจะเป็นต้นไม้จริงแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอันนี้ราคา สามสิบเก้า บาท อ๋อ เป็นไม้กระถางนะคะ เป็นต้นไม้ที่ยังสภาพดีอยู่เลย ยังไม่มีเฉาอะไรเลย แต่ว่าอันเนี้ยสวยมากเลยอะ อันนี้จะบอกว่าเราใช้งานจริงอยู่ แล้วเขาก็จะมีตัวหลอดไฟข้างในที่เราไปเปลี่ยนสีเอาได้จะเป็นแบบ warm light cool white อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เราใช้จริงอยู่ อันนี้อันนี้ดีจริงๆเราใส่คุกกี้แต่งครัวก็ได้ แล้วก็หนักอยู่นะ อันนี้ก็คือในโซนราคาต่ำกว่า เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาอีกชั้นหนึ่งซึ่งเมื่อกี้เราเจอต่ำกว่า เก้าสิบเก้า บาททุกชิ้น ตอนนี้เราเจอต่ำกว่า สี่สิบเก้า บาททุกชิ้นค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ๋อเขาก็จะเป็นของแบบของชิ้นเล็กๆของของจิปาถะนะคะ ก็จะมีจะมีแบบมีตัวแปรงมีตัวใส่แล้วก็มีเอ้าตัวกดสบู่ตัวนี้ ยี่สิบเก้า บาท ไม่ใช่พลาสติกนะ เป็นแก้วแล้วก็แบบแบบใสด้วยอะค่ะ แบบว่าเป็นวัสดุแบบดีเลย อันนี้เป็นผ้าเช็ดมือ ดีอยู่นะ เป็นแบบเป็นผ้าหนาเลยอะค่ะ แล้วก็สีแบบคุมโทน สีแบบไม่ฉูดฉาด สีไม่เปื้อนง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีตัว อ๋อ อันนี้เป็นเชื่อว่าทุกคนถ้ามาก็ต้องมาหยิบอันนี้อยู่แล้ว ก็คือเป็นตัวลูกกลิ้งนะคะ เก็บฝุ่นบนเสื้อผ้านะคะ อันนี้แนะนำว่าให้ซื้อเลย เดินเดินมาเรื่อยๆนะคะจนเราเนี่ยมาถึงหมวดพรมละตัวพรมเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยลดราคากัน ที่เห็นลดราคาคือน้อยมากของ IKEA นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเขาลดแล้วเรียบร้อย อันนี้จะเป็นพรมทอเรียบซึ่งเป็นตัวนี้นะคะ จาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่พันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ถ้ายิ่งแบบเป็นสมาชิกอีกอ่ะก็จะลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คือตัวนี้เลยค่ะ มีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบสามคูณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เขาก็ผลิตมาจากวัสดุธรรมชาติด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอีกข้อหนึ่งที่ชอบ IKEA เหมือนกันก็คือเขาจะมีแบบว่าให้เราเลือกขนาดพรมก็คือจะมีบอกว่าเลือกขนาดพรมยังไงให้พอดีกับบ้านของเรา ที่เวลาเราซื้อไปจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นโซนของตามสภาพนะคะ ก็อันนี้เป็นโซนที่ลดเยอะมากลดแบบเกินครึ่งเลยอะค่ะ จากอันเนี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะเขาเหลือเจ็ดสิบเก้าบาท ก็คือจะเป็นแบบที่แขวนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันต้องมาดูเป็นวันๆเอานะคะ คิดว่าเขาน่าจะแบบมีเปลี่ยนทุกวันนะคะ เมื่อกี้เห็นตั้งแต่โซฟาประตู เห็นโต๊ะ เห็นเก้าอี้ เห็นของตกแต่ง เห็นแบบเยอะมากเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือการพามาดูเฟอร์นิเจอร์ พามาดูของตกแต่งบ้านที่ IKEA นะคะ ช่วงท้ายปีนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่าอยากมาเห็นด้วยตาตัวเองมาจับวัสดุจริงๆนะคะ ก็สามารถมาที่ IKEA ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสาขาสุขุมวิทสาขาบางนานะคะ หรือว่าสาขาบางใหญ่ค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวลดราคานะคะ เขาก็จะมีตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวานะคะ จนถึง ยี่สิบเอ็ดธันวานี้เลยนะคะ ก็รีบมาดูกันได้นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เฟนจะพาไปแปะพิกัดนะคะ ไปดูเฟอร์นิเจอร์ไปดูวัสดุแต่งบ้านที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ